สวัสดีครับ มื้อนี้ มาพบกับสายทองคนอีสานนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้า ธันวา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือว่ามื้อแลง สิขึ้นเมื่อ นะครับเนาะสิขึ้นเมื่อถามกับกำนันแล้วกำนันบอกว่า มาได้ แต่ต้องมารายงานตัว นะครับ เราต้องมารายงานตัวว่าท่านมาจากไหนเนี่ยเมื่อไหร่ ท่านมีอาการยังไงบ้างเผื่อมีปัญหาจะได้ติดต่อเออ แม่นละเนาะ ที่นี่ก็ ก็คือว่านะครับมื้อแลง ก็จะขึ้นเมื่อ พุ่นละจังหวัดหนองคาย ขึ้นที่บ้าน แต่ที่นี่ก็เตรียมตัวเตรียมใจ ไปได้ครับบาทนี่ สีผ้าลงข้างล่างไปเฮ็ดงานมือสุดท้ายของปี มีหยังเสียวลงไปล่างในบ่นี่ บ่มีคือพอจะลงมาใหม่เนาะ ปิดพัดลมก่อน พัดลมเศร้าหมุนไป โอ้กำลังสิเศร้า ไปได้ครับบาทนี่ วันนี้ท่องสีผ้าลงล่าง เฮ็ดงานมือสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมอดไฟนำ นี่ก็ห้องน้ำครับ ชั้นสามเนี่ยอยู่ชั้นสามของโรงงาน ไป เดินลงไป อยู่กรุงเทพจนเฒ่า ก็บ่ได้เศร้าเฮ็ดงาน คอยมันคนบ่คาน ชั้นสองครับผม ชั้นสองเฮ็ดงาน ชั้นสามนอนชั้นสี่เฮ็ดงาน คอยย่านบ่พอใช้จ่าย คอยบ่แม่นคนจน แต่คอยบ่รวยเงินหลาย หาเงินก็พอใช้จ่ายอยู่ได้พอไปวันวัน ถ้าเป็นคนจน ก็จนคนไม่มีบัตร ซ้ำเนี่ยเนาะ โลเทสโลเทสทดสอบ แต่มีอะไรพี่น้องมาหอดหมองเฮ็ดงานแล้วคือตาราง ข้างล่างสุด สุดสุดพุ่นหน้าบ้าน นี่คือโรงงานรู้จักไปเบิ่งข้างนอกนำบ่ ว่าผู้ขายอยู่เขตใดหมองใดบ่ ไปกับเบิ่งเนาะ ปืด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  มาหอดแล้วครับ ก็นี่ล่ะข้างนอกซอย ซอยซอยซอยพันกิจพี่น้อง ทางพุ่นก็พูนหัวลำโพง สถานีรถไฟหัวลำโพง สถานีกรุงเทพก็ว่าไรพี่น้อง พุ่นละฟังตรงข้ามคลองพุ่นเห็นตากระแพงอยู่พุ่นรถเมล์จอดเสลายอยู่พุ่น มานี่ก็โรงงาน นี่คือโรงงานผู้นางอยู่หันเห็นตารางอ่ะคือ ขั้นชิดได้พี่น้องเด้อขั้นชิดหน้าชิด แต่นี่ก็ยาแก้โควิดได้พี่น้องฟ้าทลายโจรเจ็บไข้เจ็บคอ ฟ้าทลายโจร แก้โควิดได้ด้วย ก็สนเขาว่า อันนี้ก็จังไงล่ะ ป่าช่างเงาบ่เออป่าช่างเงาอยู่บ้านเฮากะไรอยู่ อะไรเนาะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามากับกดไลค์กดแชร์ดิเด้อ สายทองคนอีสาน บ้านคำเจริญ ตำบลบ้านโพพลวิสัยจังหวัดหนองคายสนุกว่าสวัสดีครับ